ค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ ค่ะมาดูคุณยายนะคะพ่อควานหาร่มให้อยู่แล้วนะคะ ก็หักต้นไม้เขาไปต้นหนึ่งแล้วค่ะ ค่ะ คุณยายอารีได้อยู่ที่ร่มแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ คุณยายเย็นสบายเลยนะคะ ค่ะเล่นดินสบายใจเลยค่ะ สบายตัวหรือยังคุณยายได้อยู่ที่ร่มแล้วค่ะ แต่ก็หักต้นยางเข้าไปแล้วนะคะ ต้นหนึ่ง คุณยายนะคะ ถูคุณยายแสงดาวใหญ่เลยนะคะ คุณยายเย็นสบายเลยนะคะ วันนี้เย็นสบายแล้วค่ะ ได้อยู่ที่ร่มแล้ว
ลงมา
อ่ะคุณยายอาลีร้องสิคะ เงียบทำไมคะเงียบทำไมได้อยู่ที่ร่มแล้วดีใจใหญ่เลยใช่ไหมคะอ้าวคุณยายยายแสงดาวเล่นใหญ่เลยนะคะ ก็น่าจะร่มได้แป๊บเดียวนะคะก็ยังดีนะคะที่คุณยายได้อยู่ร่มนะคะ ก็ มีร่มอยู่นิดนึงก็ยังดีนะคะดีกว่าไม่มีร่มอยู่นะคะเพราะว่าที่ผูกของคุณยายก็ตากแดดนะคะทุกเชือกก็ตากแดดทั้งนั้นนะคะช้างนะคะ ไม่ค่อยมีร่มให้อยู่นะคะที่สวนไทยนะคะตากแดดกันทุกเชือกนะคะ ค่ะเชือกนี้ก็ตากแดดนะคะ ค่ะก็ที่ของคุณยายก็ตากแดดนะคะเราก็เลยหาที่ย้ายให้คุณยายค่ะได้อยู่นิดเดียวก็ยังดีนะคะ ค่ะก็มีแต่ช้างตากแดดทั้งนั้นนะคะที่สวนไทยนะคะ คุณยายเอามาอยู่ตรงนี้ก็หักต้นยางเขาแล้วนะคะคุณแม่แม่ เย็นสบายเลยค่ะ ค่ะก็ก่อนจะจบคลิปก็ฝากคุณแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะค่ะกดติดตามคุณยายๆกับน้องน้ำเพชรนะคะในช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะค่ะวันนี้ก็เรามาดูคุณยายๆนะคะอยู่ที่ร่มนะคะค่ะเย็นสบายค่ะวันนี้อากาศเย็นสบายนะคะคุณยายสบายเลยนะคะวันนี้ไม่ตากแดดแล้วค่ะ ค่ะก็ พ่อควานเพิ่งทำเมื่อวานนะคะก็ กลัวทำต้นยางนะคะก็หักไปแล้วต้นหนึ่ง ก็เจ้าของที่เขาคงไม่ว่าหรอกเนาะคุณยายเนาะเพราะว่ายายไม่มีร่มให้อยู่นะคะ ค่ะคุณยายเย็นสบายเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะคุณยายจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ อ่ะคุณยายสวัสดีค่ะอาโยกสวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีคุณแม่ๆนะคะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะค่ะช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ สวัสดีค่ะ